ผู้ชมครับที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็คือโครงเหล็กที่เป็นโครงหลังคาของตึกนะครับ ที่ทำการใหม่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุรินทร์เขา ทำแบบให้มันแยกชิ้นส่วนกันนะครับ เพื่อจะได้ง่ายต่อการนำไปประกอบชั้นบนนะครับชั้นบนเป็นชั้นลอย นะครับ เพื่อจะได้ง่ายแล้วก็ใช้น่าจะเป็นการใช้เครนยกขึ้นไป ตอนนี้กำลังมีการ ออกเชื่อมนะครับ ให้มันเป็นโครงหลังคาที่สำเร็จรูปลงไป เพื่อจะได้ไปสวมด้านบนเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูนี้ใช้เวลาทำมาตั้งแต่เริ่มแรกที่เห็นนะครับเอ่อประมาณเกือบ เกือบเดือนไปแล้วครับหรือราวหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ จนป่านนี้ก็ ยังไม่เรียบร้อย เพราะว่าเขาก็ทำอย่าง แข็งแรงและทนทานเพื่อให้มีความปลอดภัยสูงนะครับ เพราะว่าต้องติดตั้งอยู่บนตึกนี้ไปตราบนานเท่านานไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีแล้วครับ การออกเชื่อมการอะไรต่างๆก็ถึงได้ออกแบบมาอย่าง สวยหรูสวยงาม แล้วก็ต้องทนทาน ปลอดภัยแข็งแรง นะครับใช้เวลาคือเป็นการออกเชื่อมนะครับ แล้วก็ทาสีกันสนิมนะครับ โครงเหล็กนี้จะอยู่ในสายตาของเราแค่อยู่ในช่วงนี้แหละครับ หลังจากที่ขึ้นไปอยู่ด้านบนสุดของตึกโน้นแล้วก็ต่อไปเราก็ไม่ได้เห็นแล้ว น่าจะเป็นที่อาศัยของนกหนูแมลงสาบไปนะครับ ที่จะ อาศัยอยู่ในโครงพวกนี้ พวกเราก็จะเห็นแต่ความสวยงามด้านนอก แต่นี่คือคือความสวยงามที่อยู่ด้านในนะครับ ปกปิด ไว้ซึ่งความแข็งแรงทนทานของเหล็กเหล่านี้นะครับ ขนาดก็ถือว่าเป็นขนาดที่ใหญ่มากทั้งตัวเหล็กและตัวโครงสร้างของ หลังคาชุดนี้นะครับ เครนก็คงจะใช้เป็นตัวหลักที่จะเป็นการยกขึ้นไปไว้ข้างบน และถ้ามี ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมผมจะนำเสนอในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเรื่องของเครนหลังคานะครับ เครนการสร้างโครงหลังคา อาคารที่ทำการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุรินทร์แห่งใหม่ ครับผม